สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เจอกับพี่โจอีกครั้งนะคะ ก็คือเราจะเจอกันสัปดาห์ละ2ครั้งเนาะทุกวันอังคารกับวันพุธนะคะ เวลาบ่ายโมงตรงเรามีนัดกันในกลุ่มนี้นะคะสำหรับนักเรียนที่กำลังเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสนะเหมาะเลยนะคะ มาเรียนกับพี่โจตรงนี้เรียนฟรีนะคะ สอนฟรีเลย ตั้งใจจะสอนจนถึง B2 เนาะระดับ B2 นะคะ ตั้งใจนะถ้ามีคนดูไปเรื่อยๆ ก็จะทำคลิปสอนไปเรื่อยๆนะคะ Et voilà วันนี้นะคะ วันนี้พี่โจจะสอนเรื่อง les adjectifs นะคะ ซึ่งแปลว่าคำคุณศัพท์เนาะใครมีหนังสือตัวเองเปิดไปหน้า 98 นะคะ 98 นะ ใครไม่มีหนังสือตัวเองดูจอพร้อมพี่โจได้เลยนะคะ Et voilà นะคะ ใครที่มาแล้วนะคะ ภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเป็นแบบเมื่อวานอีก <laughs> สอนไปจนจะจบละนะ สอนจะจบละ แล้วก็ลืมขึ้นจอ นะลืมขึ้นจอจบเลย ภาพชัดเสียงชัดนะคะกดหนึ่งให้หน่อยจ้า มาหรือยังเอ่ย ภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันหน่อยค่ะ <coughs> ภาพชัดเสียงชัดเนาะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ชัดนะคะ ไหนภาพชัดกดหัวใจให้หน่อยเร็ว นะเรียนสดกดหัวใจไม่เจ้าหน่อยโอเค ขอบคุณมากค่ะ Star Coffee นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค ไปค่ะ ไปค่ะนะคะ Les adjectifs นะคะคำนี้เนี่ยเราเรียกว่าคำคุณศัพท์เนาะทีนี้เรามาดูก่อนว่าเอ๊ะคำคุณศัพท์เนี่ยมันคืออะไร เราจะเอาไปวางตรงไหนนะคะ ขนาดแปลเป็นภาษาไทยเรายังไม่ทราบเลยเนาะเพราะว่า เราไม่ได้เรียนเรื่อง grammar มาเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าคำอะไรคือที่เขาเรียกว่าคำคุณศัพท์นะคะคำคุณศัพท์เนี่ยก็คือคำที่อธิบายว่าเอ๊ะประธานของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะคำนามของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะอย่างเช่น ถ้าเรายกตัวอย่างเป็นคนใช่ป่ะคนมันก็ต้องมีแบบสูง นะคะสูงต่ำขาว ใช่ไหมคะขาว ผมยาวภาวะคำว่าผมเนี่ยยาวนะคะ เก่ง รวยหล่อจน ดี นะคะเลวทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่าคำคุณศัพท์ หรือภาษาฝรั่งเศสก็คือ les adjectifs ทีนี้แล้วเราจะใช้ยังไง นะคะก็คือหลักๆแล้วเนี่ย les adjectifs เนี่ยเราก็จะใช้ตามหลัง verbe être นะคะ verbe être คำนี้นะที่เราผัน je suis น่ะจำได้ไหม je suis tu es il est พวกนั้นเนี่ยนะคะ ตามหลัง verbe être นะคะเช่น je suis แล้วก็ตามด้วยจุดจุดจุดนะคะ tu es จุดจุดจุดนะ il est il est elle est จุดจุดจุดนี่ก็คือ verbe être เนาะทีนี้เรามาดูการวางตำแหน่งของคำนะคะ อันนี้คือเรื่องปกตินะที่เราคุยว่ามันต้องวางหลัง être เรามาดูแบบอื่นต่อว่าเอ๊ะเราจะวางตรงไหนได้บ้าง เขาบอกว่า les adjectifs se placent souvent après le nom เขาบอกปกติแล้วเนี่ยคำคุณศัพท์เนี่ยเราจะนิยมวางไว้หลังคำนาม อย่างเช่น je porte un pantalon bleu นะเราเนี่ยนะคะเขาบอกเขาใส่ pantalon แปลว่ากางเกงเนาะ ฉันเนี่ยใส่นะคะ pantalon กางเกงนะคะกางเกงสี bleu นะ bleu สระเออบางๆนะคะ bleu je porte un pantalon bleu นะเราใส่กางเกงสีน้ำเงินคำว่าสีน้ำเงินตรงนี้แหละคือคำ adjective รู้ได้ไงว่าเป็นคำ adjective เพราะมันขยายมันอธิบายว่ากางเกงของเราเนี่ยสีน้ำเงินใช่ไหมคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่า adjective นะ je porte je แปลว่าฉัน porte แปลว่าสวมใส่ เนาะ แล้วก็ bleu เนี่ยจะตามหลังคำนามคำนามคืออะไรก็ un pantalon ไงคำนามคืออะไรแล้วตัวเองคนสัตว์สิ่งของใช่ไหมแล้วก็พวกอาการนามความดีความจนความรวยความสวยความความความการการการก็คำนามนะคะ เวลาไหนใครเข้ามาแล้วนะคะกดหัวใจให้หน่อยแล้วนะคะทักทายกันหน่อยนะคะ พิมพ์หนึ่งให้พี่โจหน่อยแล้วกระตุ้นกลุ่มนะคะหรือไม่ก็แชร์ให้พี่โจด้วยนะคะเราจะได้เรียนกันยาวๆนะคะ <laughs> ถ้าไม่มีคนดูนี่ก็เหงาเหมือนกันเนาะไม่มีกำลังใจสอนเลย <laughs> ต่อไปนะคะแบบที่2ข้อที่2นะ Michael นะมิกาเอล est un นี่เราเชื่อมเสียง est un garçon souriant แล้วก็บอกว่ามิกาเอลเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ un garçon คำนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นคำนาม แล้วตรงนี้เนี่ยมันเป็น adjective เราย่อเป็น adj นะคะอันนี้ก็คือขยายคำว่า un garçon เนาะโอเคนะคะก็คือรูปของ adjective ก็คือจำไว้ก็คือนั่นแหละมันจะอยู่หลัง être นะอย่างเช่นคำว่า je suis heureuse พี่โจเป็นผู้หญิง heureuse พี่โจก็ต้องใช้คำนี้ je suis heureuse นะหรือว่า tu es amoureuse นะคะ tu es amoureuse กำลังมีความรักนะคะเราเป็นผู้หญิงเราก็ใส่ se ถ้าเป็นผู้ชายในตำแหน่ง se ตรงนี้เนี่ยมันก็จะต้องเป็น x ใช่ไหม วันนี้ก็จะสอนเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะดูยังไงนะว่า คำ adjective คำนั้นเนี่ยเราต้องผันตามใครผันอย่างไรนะคะก็คือต้องผันก็คือต้องเปลี่ยนรูป ตรงนี้เนี่ย her เนี่ยหรือถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยถ้าผู้พูดเป็นผู้ชายเราก็ผันเป็น x ถ้าผู้พูดเป็นผู้หญิงเราผันเป็น se นะคะวันนี้ก็มีหลักการในการหลักเกณฑ์ในการเปลี่ยนคำเหล่านี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ เราสรุปเนาะเมื่อกี้ adjective ตามหลัง être 1นะคะ1ตามหลัง être นะบวก adjective เขียนแบบนี้นะ2นะคะจะอยู่หลังคำนามเราเขียนคำนามตรงนี้ และตำแหน่ง adjective อยู่ตรงนี้ 3เขาบอกว่าอยู่นำหน้า adjective ในกรณีที่คำคำนั้นเนี่ยมันเป็นคำสั้น นะ adjective แล้วก็คำนามอยู่นี้ นะแล้วก็ดอกจันไปสักนิดหนึ่งว่า adjective ตรงนี้เนี่ยต้องเป็นคำสั้นๆนะ ต้องเป็นคำสั้นๆ โอเคอันนี้ก็คือนะคะ quelque นะ quelque ก็คือบางหรือว่า some ในภาษาอังกฤษเนาะบางคำ adjective เนี่ยบางคำคุณศัพท์สั้นๆเนี่ยเช่น beau ที่แปลว่าหล่อผู้ชายเนาะถ้าผู้หญิงก็เราใช้คำว่า belle ที่แปลว่าสวย bon ดี นะคะ bon ดี gros ใหญ่ grand สูง jeune นะคะ jeune วัยรุ่น long ยาว petit เล็ก นะเขาก็บอกว่าจะใส่จะวางไว้นำหน้าคำนามก็คือโครงสร้างนี้นะคะเช่น Jo est une grande fille นะก็บอกว่าโจเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวใหญ่นะ grand คำนี้เนี่ยแปลว่าใหญ่ grand เดิมเนี่ยมันลงท้ายด้วย d ใช่ปะ พอเราพูดถึงผู้หญิงเนี่ยมันก็จะต้องเติม e เข้าไปข้างหลังหรือ e เข้าไปข้างหลังนั่นเอง Jo est une grande fille ถ้าบอกว่า สมชายสมชายเขาเป็นผู้ชายใช่ปะสมชาย est un grand สังเกตตรงตำแหน่ง grand grand garçon ตัวเองดูตำแหน่ง grand เนี่ยมันก็จะไม่มีการเติม e เข้ามา ใช่ไหมเพราะว่า garçon เนี่ยมันเป็นผู้ชาย นะคะเหมือน gros คำนี้เนี่ยนะ gros มันใช้กับผู้ชายเนาะพอมันเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็เติม e อีกตัวหนึ่งก็เป็น grosse นะคะ bon แปลว่าดีเนาะพอเป็นผู้หญิงเราจะใช้คำว่า bonne นะ เอาละ ก็คือสรุปไอตัว adjective เนี่ย เราก็ต้องผันไปตามเพศของประธานด้วยนะคะ ข้อที่สองค่ะ j'aime pardon j'aime cette belle robe cette คำนี้จำได้ไหมที่เราเรียนอะ แปลว่าอะไร cette Cette แปลว่าอะไรคะ Cette แปลว่าอะไร ตกตัว s ตัวหนึ่งนะคะ ตรงนี้ grosse ตัว se นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่แค่ s อย่างเดียวนะ ตัว se grosse ถ้าเป็นผู้หญิงต้องเป็น G R O S S E นะ grosse voilà Cette คำนี้แปลว่านี่นะนี่จำได้ไหมที่เราเรียนคาบที่แล้ว J'aime ฉันชอบแล้วมาจากคำว่า je aime นะมาจากว่า je aime แล้วสระชนสระแล้วก็ลดรูปเป็น j'aime J'aime cette belle robe นะแต่ไอตัว j'aime ตัวนี้นะเราจะลดรูปในกรณีเฉพาะเป็น je นะแต่ในตำแหน่ง tu เราไม่ลดรูปนะคะ tu เนี่ยคงรูปนะเพราะว่าถึงแม้ว่า tu เนี่ยมันลงท้ายด้วยสระ อันนี้ขึ้นต้นด้วยสระเราก็ไม่เชื่อมนะคะก็คือคงรูปไว้ tu aimes j'aime cette belle robe robe แปลว่ากระโปรงก็เป็นคำนามใช่ป่ะแล้ว belle เนี่ยมันเป็น adjective นะก็คืออยู่ในโครงสร้างว่าถ้าเป็น adjective คำสั้นๆเนี่ยนะคะเราจะนิยมวางไว้ด้านหน้านะคะด้านหน้าเนาะโอเค <coughs> หรือลองยกตัวอย่างว่าเป็นj'aime j'aime บอกว่าstylo ละกัน ce beau stylo stylo นี่แปลว่าปากกาเนาะปากกาก็คือมันเป็นผู้ชายทั้งประโยคเนี่ยค่ะมันก็ต้องเป็นผู้ชายทั้งหมดชาย beau ก็แปลว่าชาย ce ก็ชายนะคะ cet เนี่ยใช้กับคำนามเพศหญิงเนาะเพราะตัวเองสังเกตว่าในประโยคเนาะมันจะต้องสอดคล้องกันทั้งเซตเลยนะ J'aime ce beau stylo voilà อ่ะทีนี้นะคะเมื่อกี้เราเห็นแวบๆแล้วใช่ไหมว่าไอคำ adjective เนี่ยนะคะจาก beau ก็เปลี่ยนเป็น belle จาก bon ก็เปลี่ยนเป็น bonne นะจาก gros ก็เปลี่ยนเป็น grosse จาก grand ก็เปลี่ยนเป็น grande ก็คือมันเปลี่ยนรูปทั้งหมดเลยใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูกันว่าเอ๊ะแล้วมันมีหลักเกณฑ์ในการเปลี่ยนจากเพศชายเนี่ยเป็นเพศหญิงเนี่ยอย่างไรนะคะอ่ะอันแรกนะคะก็คือคำที่ลงท้ายนะคะจะบอกว่าคำลงท้ายไม่ได้เขาบอกว่าโดยทั่วไปดีกว่าโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเติม e เข้าไปด้านหลังคำ adjective ที่เป็นคำเพศชายเช่น court ที่แปลว่าสั้นเนาะตัวเองก็เติม e เข้าไปหรือเติม e court เราอ่านจนถึงเสียง r เนาะพอเติม e เข้าไปเราก็ต้องอ่านจนถึงเสียง t courte fort แปลว่าแข็งแรงเนาะ forte นะ grande ตัวใหญ่นะแปลว่า grande noir noir อันนี้เสียงคงรูป joli jolie อ่ะอันนี้ préfère ตัวเองแก้นิดหนึ่ง préfère นี้เป็นคำกริยา je préfère นะแต่พอมันเป็น adjective เนี่ยมันต้องเขียนอีกแบบหนึ่ง préféré นะคะสลับตัวนี้นะสลับ accent นะใส่ accent aigu ปัดขวาเนี่ยเราเรียกว่า accent aigu je préfère นะ ก็พอมันเป็นคำคุณศัพท์จะอ่านว่า préféré préféré เติม e เข้ามา อีกรอบหนึ่งนะ court courte ตัวเองไม่ต้องถึงขนาดว่า courte ไม่ต้องขนาดนั้นนะ ก็คือแตะเบาๆนะ แตะเบาๆนะ courte fort forte แตะเบาๆนะ ไม่ต้องกับ forte ไม่เอาแบบนั้นนะ forte นะ forte แตะเบาๆ แตะลิ้นเบาๆ forte นะ grand grande ไม่ใช่ grande อันนี้ไม่เอาเด้อ <laughs> grand grande noir noir joli jolie préféré préféré นะบางคนบอกเอ้ยตัว R เนี่ยมันออกเสียงยากมากเลย มีเทคนิคอะไรแนะนำไหม ก็ ลองออกเสียงเป็นเคคอควายนะแต่มันอยู่ในคอเราเออ ในเออต่อเออเออเออ นะมันเป็นอยู่ในคอเราเนี่ยเออ préféré เออนะก็คือออกจากคอเลยคอเรามันจะต้องสั่นเวลาออกเสียงเออเออ นะออกเป็นคอควายแต่ว่าลองนึกว่ามันมาจากในคอด้วยนะคะ ต่อไปนะคะกฎเกณฑ์ที่ 2 เติม e ไปแล้วท้ายคำนะคะ ต่อไปอันที่ 2 เนี่ย เขาบอกว่า on ne fait aucun changement ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะอย่างเช่นคำว่า sombre ที่แปลว่ามืดนะมืดแบบคล้ำๆอย่างเงี้ย นะ sombre rouge ก็ rouge นะคะหรือว่า calme calme ที่แปลว่าสงบนะ calme ก็คงรูปนะคะ calme tranquille เฮ้ย tranquille tranquille คำนี้ก็คงรูปนะคะก็ไม่เปลี่ยนเหมือนกัน calme tranquille sombre rouge ไม่เปลี่ยนนะคะอันนี้ก็คือไม่เปลี่ยนรูปทั้งชายและหญิงใช้เหมือนเดิม ต่อไปนะคะเขาบอกว่าเราจะใช้วิธีการ double la consonne et on ajoute un e เขาบอกว่าให้เบิ้ลตัวหลังนี่หนึ่งตัว นะแล้วก็เติม e เข้ามา อย่างเช่น ลงท้ายด้วย en นะก็กลายเป็น en n e นะคะ en n e เนาะ มีคำยกตัวอย่างไหมพี่จนนึกไม่ออก e n n e อ๋อ อันนี้เขายกตัวอย่างแล้วคำว่า ancien นะตัวเองดู ancien นะ ancien เห็นไหมด้านล่างสุดเนี่ย ancien มันจะเป็น ancien ancienne นะ ancien ancienne ก็คือถ้าลงท้ายด้วย en เนาะตัวเองเบิ้ล n อีกตัวหนึ่งแล้วก็เติม e เข้ามา ยกเว้นคำว่า prochain Prochain ก็คือที่แปลว่าคราวหน้า นะคะเติม e ได้เลยคำนี้ prochaine นะคะไม่ต้องเบิ้ลเนาะแล้วก็คำว่า fin fin นะคะ brun brun ที่แปลว่าสีน้ำตาลนะ ตัวเองก็เติม e ได้เลย โดยไม่ต้องเชื่อมคำด้านหลัง เบิ้ลคำด้านหลังนะคะ ต่อไปอง องเป็น on นะคะก็กลายเป็นเช่นคำว่า bon กลายเป็น bonne นะต่อไป a เปลี่ยนเป็น at a เปลี่ยนเป็น at เช่น complet แปลว่าสมบูรณ์ ใช่ไหม complète นะคะกลายเป็น complète นะ complète t e นะคะ complète อันนี้นึกไม่ออกแล้วไม่ต้องใช้คำไหนบ้าง เอ๊ะตัวเองนึกออกไหม Coquet ถ้าตามโจทย์นี้ก็เป็น coquet เดี๋ยวจะเลื่อนให้ นะ bon เปลี่ยนเป็น bonne coquet อ่ะ e t coquette visuel นะ visuel ก็คือมองได้ด้วยตาเปล่า visuel gras grasse ก็คือไขมันนะคะมีไขมันนั่นเอง gros ตัวใหญ่ grosse นะคะอันนี้ก็คือเราจะใช้วิธีการเบิ้ลคำท้ายแล้วก็เติม e ตัวหนึ่ง เช่น l เป็น l เป็น r เป็น us นะคะ os ก็เป็น os เนาะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่าคำเมื่อกี้มันต้องมีคำยกเว้นนั่นคือคำว่า secret secrète secret secrète voilà เขาบอกว่าต่อไปเราจะเปลี่ยนคำ พยางค์ตัวสุดท้ายของคำคำนั้นค่ะ เช่นนะคะ เช่นคำว่า beau นะ beau เนี่ยลงท้ายด้วย eau ใช่ไหมตัวเองก็เปลี่ยนเป็น bel beau แปลว่าหล่อ bel แปลว่าสวยนะ er เปลี่ยนเป็น r ค่ะนะเปลี่ยนเป็น r อย่างเช่น léger léger ที่แปลว่าเบาสบายเนาะเปลี่ยนเป็น légère ค่ะ pardon légère ค่ะ léger légère หรือว่าลำดับที่หนึ่งคำว่า premier เนาะตัวเองก็เปลี่ยนเป็น première ค่ะ voilà นะหรือ e เปลี่ยนเป็น euse นะ e เปลี่ยนเป็น euse มีอะไรอีกไหมเตอก็เปลี่ยนเป็น teuse นะคะ E ก็เปลี่ยนเป็น euse อย่างเช่นคำว่า heureux ก็เปลี่ยนเป็น heureuse นะอย่างเช่นบอกว่าสมศรีสมศรีมีความสุขนะคะสมศรีมีความสุข สมศรี e e นะ elle est สมศรี est heureuse ตัวด้านหลังเนี่ยก็ถึงต้องเป็น se นะคะสมชาย est ตัวเองสังเกตเนาะ heureux กับ heureuse เนี่ยตัว adjective เพศหญิงเพศชายก็คือมันต้องสอดคล้องกับประธานนั่นเอง นะสอดคล้องกับประธานเนาะต่อไปลงท้ายด้วย f เปลี่ยนเป็น ve อย่างเช่นคำว่า neuf ที่แปลว่าใหม่ นะก็เปลี่ยนเป็น neuve C นะคะ C เปลี่ยนเป็น ch อย่างเช่นคำว่า blanc ได้ไหม blanc b l n c blanc ที่แปลว่าขาว แล้วก็เปลี่ยนเป็น la maison est blanche นะคะ voilà เนี่ยก็ยกตัวอย่างให้นะคะ beau เปลี่ยนเป็น belle fille เปลี่ยนเป็น fière ค่ะ rieur นะคะเปลี่ยนเป็น rieuse Meilleur เปลี่ยนเป็น meilleure ค่ะนะเติม e เข้ามา menteur เปลี่ยนเป็น menteuse heureux เปลี่ยนเป็น heureuse neuf เปลี่ยนเป็น neuve blanc เปลี่ยนเป็น blanche ต่อไปเขาบอกว่าคำบางคำนะเราเปลี่ยนบางส่วนของคำเลยนะก็เปลี่ยนรูป fou แปลว่าบ้าบอเปลี่ยนเป็น folle vieux เปลี่ยนเป็น vieille sec เปลี่ยนเป็น sèche นะอันนี้ชาย fou vieux sec หญิง folle vieille sèche นะคะ ต่อไป เขาบอกว่าพอมันอยู่ในรูป pluriel แล้วก็คือรูปพหูพจน์ ตัวเองก็ต้องเติม s เข้าไปเหมือนกันนะก็เหมือนกับคำนามนั่นแหละนะคะ bleu นะคะก็เติม s เข้าไป อย่างเช่น je porte un pantalon un pantalon bleu อันนี้ประโยคนี้มันจบแล้ว แต่ว่ามันจบก็คือในรูปของเอกพจน์ใช่ป่ะพอมันเป็นในรูปพหูพจน์เนี่ยจาก un เนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น des pantalon เราเติม s bleu เราก็เติม s เสร็จ นี่คือการทำ adjective ให้เป็นพหูพจน์นะคะ โอเคไหมเข้าใจไหมคะ เข้าใจเนาะ นะใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กลุ่มพี่โจด้วยนะ เงียบจังเลย <laughs> ต่อไปค่ะเขาบอกว่า เขาบอกว่าอยู่ไหนแล้วนะเมื่อกี้เติม s ไปแล้วเนาะโอเคอย่างเช่น gentil กลายเป็น gentille อันนี้ก็คือ1คน อันนี้คือ2คน bleu 1 2 agréable นะคะก็คือแบบagréable คือมันดีอ่ะมันสบายสบาย agréable ก็เติม s ยกเว้น eskimo eskimo นะคะเปลี่ยนจาก ru นะไม่แม่เราต้องเติมมันลงท้ายด้วย ru ไงมันก็เลยต้องเติม x นะคะ แต่ถ้าคำคำไหนเนี่ยลงท้ายด้วย x หรือ x อยู่แล้วเนี่ยไม่เปลี่ยนรูปนะคะก็คือคงรูปได้เลยทั้งเอกพจน์แล้วก็พหูพจน์นะคะ เช่นคำว่า gris นะคะ courageux นะ courageux นะ courageux ก็เป็น courageux เหมือนเดิม เขาบอกว่าคำบางคำเนี่ยนะคะที่ลงท้ายด้วย r u e r u หรือ e r u คำนี้เนี่ยให้เติม x เข้ามา e นะคะ pardon e เปลี่ยนเป็น e jumeau นะ jumeau nouveau nouveau แล้วก็ 4 on change les dernières lettres du mot เราเปลี่ยนคำสุดท้ายของคำ เราเปลี่ยนพยางค์สุดท้ายของคำจาก pal เปลี่ยนเป็น po principal principaux นะแล้วก็บางครั้งเนี่ยเราสามารถ ยอมรับได้ทั้งสองรูปแบบนะคะยอมรับได้ทั้งสองรูปแบบทั้ง เปลี่ยนรูปหรือว่าเติม s นะคะ final finaux finals idéal idéaux นะคะแล้วก็ idéal voilà Les accords ก็ที่บอกเมื่อกี้นะคะว่ามันต้องตกลงกันทั้งแถวก็คือต้อง accord ต้องมีความเห็นตรงกันทั้งแถวนะคะ un chien noir ค่ะ chien เนี่ยเป็นผู้ชาย noir ก็เป็นคำนะคำคุณศัพท์เพศชายนะ ต่อไป des chiens un chien เนาะ un chien noir des chiens พอเราใส่ des เนี่ยค่ะ ก็เติม s เข้าไป noir ค่ะ une chienne แมวตัวสุนัขตัวเมีย chienne เนี่ยเห็นไหมมีการเติม ne เข้าไป noir ค่ะ นะ des chiennes noires ค่ะ แล้วก็ noir ตัวเองดูว่ามันมี e ด้วย e ก็คือผันตามเพศนะคะแล้วก็ s เนี่ยผันตามจำนวนพหูพจน์เอกพจน์นะ Voilà นะคะตรงนี้มีคำถามไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวเราอาทิตย์หน้าเนี่ยเราขึ้นเรื่องประเภทของประโยคค่ะ Voilà สอนจบแล้วนะคะ les adjectifs สรุปก็คือมันมีอะไรบ้างสรุป สั้นๆนะคะถ้าขี้เกียจดูเยอะสรุปสั้นๆ adjective นำไปเขียนหลัง verbe être ใช่ไหม je suis belle je suis fatiguée นะคะสองเราใช้ ทำอะไร ตามหลังคำนามนะคะตามหลังคำนาม โดยทั่วไปแล้วนะคะสาม adjective ที่มันสั้นๆ adjective ที่มันสั้นๆก็ต้องนำหน้าด้วยคำนามมันมีโครงสร้างอยู่เท่านี้นะคะจำด้วยเนาะ โอเคนะคะถ้าไม่มีคำถามเนาะพี่โจขอตัวก่อนนะคะก็ฝากทุกคนแชร์แล้วก็ไลค์กลุ่มพี่โจด้วยนะขอบคุณทุกคนมากค่ะ Passez une très bonne journée à la prochaine นะ à mardi prochain au revoir ค่ะ Merci beaucoup.